สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกร มาดูกันว่าดวงรายสัปดาห์ของท่านสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีมังกรบ้างมาดูกันค่ะ มาดูกันเลยว่าตัวตนของชาวมังกรประจำสัปดาห์นี้คือ ไพ่ตัวตนของชาวราศีมังกรคือ6ดาบ การเดินหันหลังออกจากปัญหาเพื่อไปหาอนาคตใหม่ หรือการรอคอยเวลา ให้คลี่คลายปัญหาไปอย่างช้าๆด้วยตัวของมันเอง หรือชาวมังกรบางท่านอาจจะโรค เก่ากำเริบ โรคประจำตัวกำเริบอะนะ โอเค สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ6เหรียญ การให้และรับที่เท่าเทียมกัน หรือชาวมังกรอาจจะมีการ หรือบุคคลที่เข้ามากระทบตัวชาวมังกรเนี่ยมีการทำบุญ ช่วยเหลือมูลนิธิ หรือท่านใดที่ไปกู้ยืมธนาคาร กู้ยืมคิดอยากจะไปกู้ยืมเงินธนาคาร หรือทำเรื่องอยู่ในระหว่างการพิจารณา ธนาคารก็จะพิจารณาคนที่ เดือดร้อนมากกว่า หรือมีศักยภาพมากกว่าที่ธนาคารเขาเล็งเห็นแล้วว่าคุณจะสามารถผ่อนชำระได้อะนะ โอเค สิ่งที่คุณคาดหวังคือ3เหรียญ การพูดคุยเจรจาวางแผนงาน ร่วมกัน กับ ผู้ร่วมหุ้น หรือแม้แต่ การพูดคุยเจรจาวางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกันเกี่ยวกับ คนในครอบครัวสามีภรรยาบุตรหรือใดๆก็ว่าไป โอเคค่ะ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วคือ2ไม้เท้า คุณมีการติดต่อพูดคุยเจรจา เกี่ยวกับเรื่อง การงานกับต่างประเทศ หรือการทำงานเป็นทีม อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน The Chariot คุณมีการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ทุ่มแรงกายและแรงใจเพื่อให้ ได้ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะมีการเดินทางไกล ด้วยรถยนต์ หรือคุณอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ บริษัทรถยนต์ อะไหล่รถยนต์ อู่รถอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์น่ะ ชาวมังกรคุณจะมีโอกาสได้ เข้าไปสัมผัส หรือได้ เข้าไปติดต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ The Magician ถ้าชาวมังกรมีโครงการ อะไรใหม่ๆ ที่อยากจะเริ่มทำก็ขอให้ทำตอนนี้เลย จะประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอน <coughs> แต่คุณก็ต้องพิจารณาด้วยนะว่ากิจการที่คุณจะทำอยู่นั้นมันเหมาะสำหรับช่วงโรคระบาดนี้เนาะ หรือ ชาวมังกรบางคนอาจจะอยากไปดูดวงหรือเปล่า อยากติดต่อพ่อหมอแม่หมอ ดูไพ่ดูดวงก็ว่ากันไปเนาะ โอเคค่ะ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคืออัศวินถ้วย คุณต้องการให้มีคน หยิบยื่นโอกาสให้คุณ หรือหยิบยื่นความรู้สึกดีๆมาให้คุณ อัศวินถ้วยผู้นี้อาจจะมีอายุประมาณ 30 ขึ้นนะ ไพ่คำแนะนำของคุณคือ ราชาไม้เท้า สำหรับผู้ชายเนี่ยราชาไม้เท้าเนี่ย ชาวมังกรคุณก็อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ มีความ มั่นคงในหน้าที่การงานและการเงิน ไพ่แนะนำมาแบบนั้น หรือถ้าเป็นท่านหญิงเนี่ย เขาแนะนำให้คุณเข้าไปติดต่อ หัวหน้า หรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณน่ะ ที่เป็นผู้ชายอ่ะ เขาจะให้คำแนะนำ เขาจะช่วยเหลือคุณได้ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือ 6ไม้เท้า คุณต้องการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอดีตที่คุณทำมา เกี่ยวกับเรื่องงานนะ ถ้าคนที่รับราชการก็หวังที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หวังให้ผู้ใหญ่เห็นผลงานที่คุณทำที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าชาวหกไม้เท้าเนี่ยจะเป็นคนที่ตรงๆ เป็นคนที่ไม่ชอบเลียแข้งเลียขาเนี่ยนะ สิ่งที่จะได้มาก็ส่วนใหญ่ก็จะได้มาด้วยความสามารถ แต่มันอาจจะช้าหน่อยแค่นั้นเอง ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวมังกรคือราชินีดาบ นั่นก็หมายความว่าชีวิตของคุณสัปดาห์นี้จะมีความยากลำบาก แต่คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอน เพราะคุณคือชาวราศีมังกร คุณมีความอดทน หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือไพ่อาจจะแนะนำคุณว่าอย่าเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมากนัก โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ชาวราศีมังกร ถ้าดวงนี้ตรงกับท่านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย